สวัสดียามเช้าครับทุกคน เดี๋ยวเช้านี้จะพามายามบั้งลันครับ เคยคนนี่ วันนี้มีมากับพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ไหวพามายามบั้งลัน
นี่ก็ติดเข้า
เข้าไหม อันนี้เข้าครับทุกคน มาดูกัน ได้กี่แต้ม พ่อใหญ่ไหวจะได้กี่แต้มเนาะ ไม่เข้าดอกนะ น้ำมันยังไม่แห้ง ไม่มี อย่าไปยกมัน โอ้ เสียนี่หมดคนนี้
ไม่มีสักตัว
มันไม่เข้า มันไว้ทำไว้สำหรับน้ำมันแห้งอะนะ แล้วเรายกอันนี้ บั้งที่สองครับ จะหมานหรือเปล่า มีไหมอันนี้
มีอยู่
มีอยู่ครับตัวนี้ อ่ะ บั้งที่สาม
สามจะหมานไหมวะที ที่สามหมานไหม หลังที่สาม ขาว
ขาว ใส่ไว้กี่บั้งนี่
บั้ง
อ๋อ สี่บั้ง ส่วนนี้เอาไว้ตอนนู่นนะฮะ น้ำลดแล้ว ถึงจะได้ผลตัวนี้ เอาไว้ดักทางปลาเฉย ยามน้ำแห้ง ปลาก็จะข้ามจากแปลงนานะครับ ปลาจะบืน ก็จะเนี่ยมาตามทาง ก็จะมาลงตัวนี้ แต่ว่าสำหรับตอนน้ำแห้งนะครับ เดี๋ยวมาดูบั้งที่สี่ บั้งนี้มีอยู่ครับ เดี๋ยวไปลุ้นตอนเปิดเลยครับ ว่าจะได้กี่ตัว ครับ นี่ก็เป็นนาข้าวนะครับ หลังจากที่พายุลงเมื่อวานก็เรียบร้อยครับ นอน เดี๋ยวไปดูปลาไหลกันเลยสิ ว่าจะได้กี่ตัว ไปเลยครับผม มาครับ โอ้โห สามบั้งครับ มาแล้ว อื้อหือ ตัวสวยๆ เลย นี่ เป็นไงครับ ผลงานของไสวรถแดง นี่ ดูหน้าตาคนหมานหน่อย อ่ะ ยังไม่ออกครับ ตัวใหญ่ครับตัวนี้
อ้าว
เอ้า ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ครับตัวนี้
ประมาณสองตัวบ่วะ
โอ้โห สองตัวครับตัวนี้ โอ้โห น่าจะร่วมกิโลแล้วครับตัวนี้ นี่ครับ ผลงานของไสวรถแดง นี่ ดู ยกหน่อย โชว์หน่อย นี่ โอเคครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ เขยอุบล คุณไก่ Channel ครับผม ขอบคุณที่ชมคลิปครับ